ตอนที่สองดูราภิคูทั้งหลายคังนั้นคณะอมาตต์คาราสการบริพานโหราจาร์และมหาอมาต์นายกองสางนายกองมา้าเป็นตนตลอดจนคนทักษาประตูและคนเลี้ยงสีบด้วยปัญญาได้ประชุมกันกราบทูลพระองค์ว่าขอได้สาขาน้อยได้ยินว่าเมื่อพระองค์ปกครองภาษารัษฎรตามมติของพระองค์เอง ภาษาราษฎรกบ่บ่เจริญเหมือนเก่าก่อนบ่เหมือนกับกษัตริย์พระองค์ก่อนที่สรงใดประพฤติในจักรวรรดิอันประเสริฐอยู่ข้อเดชสขน้อยในแว่นแขวนพระองค์มีคณะอามาตย์ขารัชาการบริพานโหรจา,าร์และมหาอามาตย์นายกอง้างนายกองมาเป็นตน้นตลอดจนคนรักษาประตูคนเลี้ยงซีบด้วยปัญญาอยู่พร้อมเพียงกัน พวกขาน้อยทั้งหลายและภาษารัษดรเหล่าอื่นยังทรงจำจัก,กรวรรดิอันประเสริฐอยู่ขอพระองค์โปรดตรัสถามจัก,กรวรรดิอันประเสริฐเถิด,ดพวกขาน้อยทั้งหลายอันพระองค์ตรัสถามแล้วจะกราบทูลเก่จัก,กรวรรดิอันประเสริฐถวายพระองค์ขาน้อยดูราภิกขูทั้งหลายลำดับนั้นพระราชาได้โปรดให้ประสมอมาตร,ราสปริพานโหราจานมหาอมาร์นายกองสร้าง นายกองม้าเป็นต้นตลอดคนหักษาประตูและคนเลี่ยงสีบด้วยปัญญาแล้วตรัสถามจัก,กรวรรดิอันประเสริฐกับพวกเขาเขาเหล่านั้นอันพระองค์ตัสถามจัก,กรวรรดิอันประเสริฐแลว้วจึงกราบทูลเทายถ้อยคําแก่พระองค์พระองค์ได้ฟังข้อความของพวกเขาแลว้วจึงสงรักษาป้องกันและคุ้มของอันสอบธรรมแต่บ่ไดพระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่บ่มีทรัพ เมื่อบ่อพระราสถานทรัพย์ให้แก่คนบ่มีิทรัพย์ความคัดสนจึงใดเท่งความแพรหลายเมื่อความคัดสนท่งความแพร่หลายบุรุษคนหนึ่งจึงขโมยทยรยัพย์ของคนอื่นไปเขาช่วยกันจับบุรุษนั่นได้แล้วแสดงแก่พระราชาแล้วกราบทูลว่าข้อเดชะขน้อยบุรุษนี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปดูรายพีกุต่งหลาย เมื่อเขาพากันกราบทูลอย่างนี้แล้วพระราษาจึงตัดคำนี้กับบุรุษนั่นว่าดูก่อนทานได้ยินว่าทานข้าวโวยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปจริงหรือบ่อบุรุษนั้นตอบว่าจริงขน่อยพระราษาได้ทูลถามต่อไปว่าเพราะเหตุใดบุรุษนั้นก็ตอบว่าเพราะข้าน่อยบ่ม,มีอันใดจะเลี้ยงสีบดูราปิโกุั้งหลายลำดับนั้นพระองค์จึง พระราสถานทรัพย์ให้แก่เขาแล้วฮับสั่งวาดูก่อนทานทานจงเลี้ยงสีบจงเลี้ยงม่านดาบิดาจงเลี้ยงบุตรภรรยาจงประกอบการงานทั้งหลายจงทำทักขินาทานอันมีผลในเบื้องสูงอันเกื้อกูลเก่สวรรค์มีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์ในสมณะพรามณทั้งหลายด้วยทรัพนี้เถิดดูราภิขุทั้งหลายเขาก็ได้สนองพระราษฎรั ของพระราชานั้นดุราภพิขุตั้งหลายต่อมาก็มีบุรุษอีกคนหนึ่งก็ได้ขโมยทรัพย์ของคนอื่นไปเขาช่วยกันเจ้าบ,บุรุษนั้นได้แล้วแสดงแก่พระราชาแล้วกราบทูลว่าข้อเดชะข้าน้อยบุรุษคนนี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปดุรายิกขุทั้งหลายเมื่อเขาพากันกราบทูลอย่างในแล้วพระราชาจึงตรัสคำนี้กับบุรุษนั้นวา่าดูก่อนทาน ได้ยินว่าฐานขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปจริงหรือบอบุรุษนั้นตอบอย่างนี้ว่าจริงขะน้อยพระราชาทุลนถามต่อไปอีกว่าเพราะเหตุใดบุรุษนั้นตอบว่าเพราะขะน้อยบ่มีอันใดเลี้ยงสีบูราพิขูตั้งหลายลำดับนั่นพระองค์จึงพระราชทานทรัพย์ให้แก่เขาแล้วหับสั่งว่าดูก่อนฐานท่านจงเลี้ยงสีบจงเลี้ยงมานดาบิดา จงเลี่ยงบุตรภรรยาจงประกอบการงานทั้งหลายจงทำถางคินาอันมีผลในเบื้องสูงอันเกื้อกูลแก่สวรรค์มีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์ในสมณพรหาหมณ์ทั้งหลายด้วยศัพทิเถิดดุราพิขุทั้งหลายเขาได้สนองพระราชาดำรัสของพระราษานั้นดุราพิขุทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายได้ฟังมาวา่าด้ก่อนทานผู้เจริญทั้งหลาย ได้ยินว่าคนขโมยทรัพย์ของคนอื่นไปพระเจ้าแผ่นดินยังทรงพระราชทานทรัพย์ให้อีกเขาได้ยินมาจึงพากันคิดเห็นดังนี้วาถ้า,ถาสิ่นั้นเหาทั้งหลายก็ควรขโมยทรัพย์ของคนอื่นเมื่อกันเถาะพี่ขัทั้งหลายลำดับนั่นบุรุษคนหนึ่งได้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปเขาช่วยกันจับบุรุษนั้นได้แล้วสแสดงแก่พระราชาแล้วกราบทูลว่าขอได้สัขน้อย บรุษคนนี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปดูรายิกขูทั้งหลายเมื่อเขาพากันกราบทูลอย่างนี้ว่าพระราชาจึงตัดคำนี้กับบรุษนั้นว่าดูก่อนทานได้ยินว่าทานขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปจริงหรือบ่บรุษนั้นตอบว่าจริงขน้อยพระราชาจึงถามต่อไปอีกว่าเพราะเหตุใดบุรุษนั้นจึงตอบว่าเพราะขน้อยบ่มีอันใดเลี้ยงสีบดูรายพกขูทั้งหลาย ลำดับนั้นพระราชาจึงส่งดำริอย่างนี้วาถ้าเฮาจะให้ทรัพย์แก่คนข้ามวยเอาทรัพย์ของคนอื่นเสมอไปอธิษฐานนี้จักเจริญทวีขึ้นโดยประการอย่างนี้บ่ควรเลยเฮาจะให้คุ้มตัวบรุษผู้นี้อย่างแข็งแรงแล้วทําการตัดต้นคอตัดหัวของบุรุษนั่นเสียพิกกูทั้งหลายลำดับนั้นพระร,ราชาตรัสสั่งราซบบรุษทั้งหลายว่า ดูก่อนทาน่านจงเอาเสกเนียเนียวมัดบุรุษนี้โดยเอามือควยหลังให้แน่นเอามีดแท้เทหัวให้โลนแล้วพาตะเวนตามถนนตามทางหอมด้วยการตีกองให้ดังสนัน่นออกทางประตูด่านทักขินจงคุ้มตัวให้แข้งแหงทำกาันตัดตนคอตัดหัวบุรุษนั่นเสียนอกพระนครทิศท,ทักขินราซบุรุษทั้งหลายหพรนด,ดํารั ของพระองค์แล้วจึงเอาเสือกเหนียวมัดบุรุษนี้โดยเอามือควายหลังให้แน่นเอามิดโกนแท้หัวให้โลนแล้วผ่าตะเวนตามถนนตามทางฮอมด้วยการตีกองให้ดังสนันออกทางประตูด้านทักขินคุ้มตัวให้แข้งแหงทำการตัดตนคอตัดหัวบรุษนั่นเสียนอกพระนครทิศทักขินนั้นพี่ขูทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายได้ฟังมาว่าดูก่อนทานผู้เจริญทั้งหลายได้ยินว่าพระเจ้าแผ่นดินให้คุ้มตัวบุคคลผู้หลักขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นอย่างแข็งแหงแล้วทำการตัดคอต,ดตัดหัวพวกเขาเสียด้วยเหตุที่ได้ฟังมาพวกเขาจึงมีความคิดเห็นอย่างนิวาถาเสร็จนั้นพวกเขาควรให้ผู้ทำอาวุธให้ขมขันแล้วก็คุ้มตัวบุรุษที่เขาขโมยเอาทรัพย์ให้แข้งแหง แล้วทำการตัดคอตัดหัวพวกมันเสียพวกเขาจึงให้สร้างทำอาวุธให้คมขันแล้วจึงเริ่มทำการปุ้นบานแดปุ่นนิคมแดปุ่นพระนครแดปุ้นตามถนนห้นทางแดคุ้มตัวบุคคลที่เขาจะลักขโมยเอาทรัพย์ไว้อย่างแข็งแร่งแล้วทำการตัดคอตัดหัวบุคคลนั้นเสีย